เออไปไหนดีล่ะ
เดินเล่นกัน
นะฮะ สวัสดีครับอยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะครับเดินทางมาถึงช่วงนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับช่วง Take a Walk ครับช่วงที่ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะครับเราจะมาดูกันว่านะครับตัวตนของศิลปินที่แท้จริงนะครับเขารู้สึกนึกคิดกันอย่างไรนะครับและวันนี้ผมอยู่กับคนนี้
ครับผม
ใครครับ
ดิว อรุณพงศ์ครับ
โอกาสเพลียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง
สวัสดีครับดิวครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
เห็นพี่ถ่ายอ่ะพี่ทำอย่างเงี้ยผมอยากทำบ้างแต่ผมไม่มีกล้องแบบพี่ผมเลยใช้ iPhone ผมถ่ายบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Take a Walk by ดิว อรุณพงศ์ ตอนนี้ตอนนี้ก็โปรโมทเพลงนั่นแหละโปรโมทเพลงซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำเวลาเราจะเดินไปไหนเราก็ต้องมีสติระวังรถชนนะครับพี่ครับ ทำอัลบั้มที่สองอยู่อัลบั้มนี้ก็ทำกับพี่โจมือกีตาร์วงแพนเค้กโอ้ยทำงานตั้งแต่ประมาณต้นมีนาตั้งแต่คุยคอนเซปต์เพลงเลยอ่ะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาอย่างเพลงแรกเนี่ยเพลงเดียวเนี่ยใช้เวลาอัดร่วมสี่เดือนนะ ตอนป ห้า หรือป หก เนี่ยเข้าอยู่ชมรมดนตรีไทยครั้งแรกเราอยากเล่นนะเราอยากเล่นระนาดเราอยากเล่นฆ้องวงเราอยากเล่นกลองเออมันเป็นเครื่องดนตรีชิ้นใหญ่แล้วมันเท่มากแต่คุณครูจับไปร้องเพลงและตีฉิ่งว่ะ
ครับ ฮะ
เออเออ เออ ไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้ว
พอเราชอบร้องเพลงใช่ไหมเราก็ชอบดูการแข่งการประกวดจนที่สุดมาได้ดูเดอะสตาร์โอ้โหพี่สนนะ
อ่า
โคตรเท่เลยผมร้องเพลงแล้วก็เอาแบบว่าภาษาใต้เข้ามาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยพี่จิ๋วพี่นิว
โหวตไปหลายบาทมากอะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นยังเกรงๆอยู่นะตอนตอนแข่งเดอะสตาร์แรกๆเนี่ยมันว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้จะทำตัวไงผมแต่ว่า มันเป็นช่วงที่มีความสุขอะถ้าย้อนมองย้อนกลับไปก็คิดถึงบรรยากาศในบ้านเดอะสตาร์มากเราได้อยู่กับคนที่มีความฝันเดียวกันได้อยู่กับเพื่อนๆเราหลายๆคนนึกกี่ครั้งมันก็ยังเป็น moment ที่ประทับใจอยู่เหมือนเดิม
บางคนคิดว่าการได้เป็นแปดคนสุดท้ายของ The Star เนี่ยยังไงก็ดังแน่ๆมีคนรู้จักแน่ๆ
โอ้ จะบอกทุกคนเลยนะว่าตรงนั้นเนี่ยมันแค่ประตูทางเข้าอ่ะแต่ทางข้างในเนี่ยคุณต้องเดินอีกไกลเลยตอนนี้ผมก็เดินอยู่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต่อสู้กับตัวเองนี่แหละคนอื่นจะพูดยังไงจะว่าไงก็ก็ตามแต่เถอะทุกหนทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกมันก็ต้องเดินไปนั่นแหละขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีโฟกัสมีสมาธิในการเดินไปยังสิ่งที่เราคาดหวังไว้ขนาดไหนคุณฝันใหญ่คุณก็ต้องขยันเยอะๆ ผมอยากเป็นเป็นเป็นคนทำเพลงนั่นแหละผมอยากมีผลงานของผมเองที่ผมผมแต่งเองผมร้องเองผมมีความคิดแต่ละอันถ่ายทอดเข้าไปอยู่ในเพลงนั้นๆเองขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติด้วยที่แบบให้โอกาสได้มาทำในสิ่งที่ผมรักอาจจะพูดชื่อไม่หมดนะครับขอบคุณที่สำคัญผมขอบคุณแฟนคลับขอบคุณแฟนเพลงของผมทุกๆคนด้วยแล้วก็ ขอบคุณตัวเองอ่ะขอบคุณตัวเองที่กล้าเข้ามาใครก็ตามแฟนคลับทุกคนทุกคนเป็นครูผมหมดผมขอบคุณขอบคุณทุกวิชาที่คุณให้มาขอบคุณครับ
โอเคครับ ดิวครับ
ครับ
อยู่ดีๆก็มาเดินเล่นด้วยกันครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับผมก็อยู่ดีๆก็มาเดินเล่นด้วยกัน แปลกใจ <laughs> เฮ้ยสนุกดีพี่ชิลดีเดี๋ยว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 นี่อยู่หน้าโรงหนังแล้วไปดูหนังต่อนะ
ครับ อืมโอเคครับวันนี้ขอบคุณดิวมากครับขอให้โชคดีมีชัยครับ
ครับผม ได้ครับผม โชคดีมีชัยครับ
โบกมือบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยิ่งเหงาใจ